ค่ะ ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ค่ะ ทักทายด้วย ปีกล้วยกำลังจะออก เครือกล้วยกำลังจะออกลูกจ้า เป็นจั่งใดค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ค่ะ ขอบคุณปีกล้วยต้นกล้วยอันนี้เพิ่นบ่สูงบ่ใหญ่ค่ะ คิดฮอดเด้อค่ะพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลกค่ะ ขอบคุณเด้อที่แวะทักทายยายลมคนร้อยเอ็ดธวัชบุรีค่ะ เนี่ยพวกนี้ โอ้ยเครือกล้วยนะ เดี๋ยวยายสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะ เบิ่งแต่หน้ายายหลายเดี๋ยวสิเบื่อกัน อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง อืม เดี๋ยวกลับกล้องเนาะ กลับกล้องดูสิ กลับกล้องมาแล้ว กลับกล้องมาแล้วจ้า เบิ่งไหนเครือกล้วย กำลังแบบ อื้อหือ เพิ่นกำลังต้นเพิ่นน้อยๆค่ะ ต้น ต้น ต้นเตี้ยๆ ต้นเป็นตาฮักตาฮักเบิ่งแหน่ เออ กำลังจะออกลูกมา ดูสิ จักหน่อยก็สิขออนุญาตตัดเพิ่นเนาะ ตัดปีกล้วยเพื่อที่ลูกจะโตค่ะ เพื่อที่ลูกจะโตจะใหญ่นะ ต้องตัดปีเพิ่นออกไปเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าเราไม่ตัดออกเพิ่นก็สิบ่ใหญ่นะ มีกี่หวีเนาะเนี่ย ได้กี่หวี โอ้ หลายหวีอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเลยนะ ห้าหวีเลยนะคะ ห้าหรือหกหวีดูสิ น่ารักสิละกล้วยก็ได้กินหน่วยเด้อพี่น้องได้ใส่ใบ ค่ะ ผู้ใดมีที่ บ่หลายก็เอาลงไว้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ว่า อ่า กล้วยพันธุ์นี้นี่ต้นสูงสูงค่ะพี่น้อง สูงอีหลี ยายละมักนี่แหม มักเพิ่นเนี่ย เออ มักเพิ่น เพิ่นต้นเตี้ยๆ อันนี้ก็จะเป็น ดอก กล้วยนำโชคว่าซั่นเขาเจ้าว่าเนาะ คันยายเอิ้นผิดยายก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อ่า ไปเที่ยวทางใดกันน้อเข้าพรรษาค่ะ ไปเที่ยวทางใดกันน้อ ไปเที่ยวที่ไหนน้อ เขียนบอกยายลมแหน่เด้อค่ะ รู้สึกจะมีฝนปรอยๆอีกบ่น้อเนาะนี่ อันนี้ใบมะกอกค่ะ ก็จะมีใบหม่อนด้วย ใบมะกอกกินดีดีค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นใบตูมเนี่ย ยอดใบตูม ยอดใบตูมค่ะ อืม เหมือนมีฝนลงเม็ดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ เป็นต้นกล้วยเนาะ กำลังงาม โอเคเนาะค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ขอให้กล้วยๆเด้อจ้า เอ้า